นิดหนึ่ง กราบเรียนพระเดชพระคุณทราบนะครับว่า บทสวด ที่ สวดไป เมื่อกี้นี้ เอ่อเป็นการ สรรเสริญแล้วก็ อาราธนา พระพุทธเจ้า เท่าไหร่
เอ่อ สองล้านสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้า พระองค์ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญพระเดชพระคุณ เป็นจำนวนพระพุทธเจ้าที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา องค์ปัจจุบันนี้ ได้ผ่าน การ ศึกษาธรรมะ ในสำนักต่างๆในสำนักพระพุทธเจ้าต่างๆมาจำนวนเท่านี้แหละครับ จึง เบื้องต้น จึง มีศรัทธาแก่กล้าใน พระทัย ว่าปรารถนา จะเป็นพระพุทธเจ้า เจ็ดอสงไขย กับนะฮะ แล้วก็ได้ผ่านพระพุทธเจ้าอีก จำนวนนับหมื่นนับแสน นับล้านองค์เนี่ย จึงได้ มีพระญาณแก่กล้าขึ้น ทรงแสดงความปรารถนาทางพระวาจา คือเวลาเกิดในภพชาติใดก็ แสดงความปรารถนาว่าปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า อีกเก้าอสงไขยกลับนะครับ เป็นสิบหกอสงไขย แต่นี่มาถึงภัทรกัปที่พระพุทธเจ้าตันหังกรเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง แล้วก็พระพุทธเจ้า สรณังกรแล้วก็ นั่นแหละครับสามสี่องค์นะครับแต่องค์สุดท้ายคือพระพุทธเจ้าทีปังกร นะครับ นี่แหละครับจึง เมื่อได้พบ กับพระพุทธเจ้าทีปังกร ก็มีความศรัทธาแก่กล้า หลังจากได้รับ พุทธพยากรณ์แล้ว พระญาณแก่กล้าเต็มที่ ก็ ตัดสินพระทัย กระทำคุณธรรม คือบำเพ็ญ ทศบารมี และก็ ให้แก่กล้าเป็นบารมีอุปบารมีปรมัตถบารมีเป็นสามสิบบารมีสามสิบทัศนะ อีกสี่อสงไขยกแสนกัปนะ และบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้า นี่ผ่านพระพุทธเจ้ามาแล้วเป็นล้านพระองค์นะ ที่นี่ เรา สรรเสริญพระพุทธเจ้าทั้งสองล้านกว่าพระองค์นั่นนะ ซึ่งความจริงถอยหลังไปนับไม่ถ้วนยิ่งกว่านี้อีกแต่ว่านี่สรรเสริญพระพุทธเจ้า สองล้านกว่าพระองค์ที่พระพุทธเจ้า พระสมณโคดมได้ ทรงผ่าน การฟังธรรม ในสำนักของพระพุทธองค์มาแล้วจำนวนเท่านี้เราอาราธนา พระคุณของท่าน ขึ้นมาเป็นเรา ขึ้นมาสถิต ในกายวาจาใจของเรา นี่นี่เป็นเพียงสวดแล้วก็กำหนดใจอาราธนาขึ้นมาเท่านี้ก็เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับ เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนี่ที่กระผมกราบเรียนเนี่ย ทีนี้ถ้าผู้ใดปฏิบัติถึงธรรมกาย นี่แหละครับตรงนี้แหละครับ ถ้าผู้ใดปฏิบัติถึงธรรมกาย แล้ว กระทำนิโรธดับสมุทัยแต่ไม่ใช่นิโรธสมาบัติ ดับหยาบไปหาละเอียดที่ ธรรมกายอรหัตในอรหัตทัพทวีขึ้นมานับไม่ถ้วน จนข่มกิเลสได้ชั่วคราวเป็นวิคัมพนวิมุตติ ปล่อยวางความยินดีในฌานสมาบัติได้ ปล่อยอุปทานในเบญจขันธ์ของกายในภพสามได้ทั้งหมด ใจธรรมกายอรหัตในอรหัตล้วนๆซึ่งขณะนั้นน่ะ ไม่ได้หมายความว่า ประหารสัญโยชน์ได้หมดหรือยังนะครับ จะเรียกว่าการบรรลุ คุณธรรมเนี่ยด้วยการข่มกิเลส นั่นละถูก แต่ว่าใครจะบรรลุคุณธรรมขั้นไหนนั่นอีกแล้วแต่ นะครับ แต่ว่าสรุปว่าเมื่อวางอุปทานในเบญจขันธ์ ของกายในภพสามได้ด้วยใจเป็นแต่ใจของธรรมกายอรหัตในอรหัตอรหัตในอรหัตล้วนๆซึ่งกระผมเคยกราบเรียนว่านี้ เป็นการทำนิโรธดับสมุทัยคือประหารอกุศลจิตของกายในภพสาม ในตัวเราเองนี่แหละ ได้ ปล่อยวางความยินดีในฌานสมาบัติได้ ธรรมกายที่หยาบทั้งหมดตกศูนย์ เป็นแต่ธรรมกายที่สุดละเอียดบริสุทธิ์ที่สุดจะปรากฏในอายตนะคือพระนิพพาน ถ้าถึงตรงนั้นได้แล้วก็ได้เห็นพระนิพพานธาตุของพระพุทธเจ้า คือธรรมกายตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่ ประทับอยู่บนรัตนบัลลังก์ แวดล้อมด้วยพระนิพพานธาตุของพระอรหันต์ขีณาสพนับไม่ถ้วน ประทับอยู่บนองค์ฌาน เวียนขวาโดยรอบห่างกันชั่วกึ่งองค์ฌานนับไม่ถ้วนสว่างไสวเต็มพระนิพพานหมด ถ้าได้เห็นถึงตรงนี้นะครับ เอาละทำต่อไปอีกหน่อยอธิษฐานซ้อนธรรมกายอรหัตของตน ที่บริสุทธิ์นั่นแหละ ที่ไม่มีตัวเราแล้วนะ เป็นแต่ธรรมกายอรหัตในอรหัตล้วนๆนะซ้อนเข้าไปในพระนิพพานธาตุของพระพุทธเจ้า อาราธนาพระพุทธเจ้าเนี่ยทับทวีขึ้นมาเป็นเราแล้วมันจะเห็นความสว่างไสว เต็มไปหมดเนี่ย ทีนี้ในยามปกติ เมื่อได้ประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยคือว่าพระนิพพานธาตุของพระพุทธเจ้าแต่ละพระนิพพานแต่ละพระนิพพานทับทวีขึ้นเป็นเรา จะได้ประสบการณ์ทั้งหมด แล้ว ถ้าเจริญพุทธมนต์นี้นะฮะ เอาธรรมดานี่แหละที่ท่านมีประสบการณ์มาแล้ว ท่านนั่งเฉยๆเนี่ย สวดไป พระพุทธเจ้าทั้งร้อยทั้งพันทั้งหมื่นทั้งแสนทั้งล้านองค์ทับทวีขึ้นมาเนี่ย ความรู้สึกจะเป็นอย่างไร และถ้าทำอย่างนี้ทั่วประเทศเนี่ย บ้านเมืองของเราจะเป็นยังไง นี่แหละครับ กระผมกราบเรียนพระคุณเจ้าตรงนี้ นี่แหละครับที่กระผมกราบเรียนพระคุณเจ้า ว่าปฏิบัติไปเถอะถ้าช่วยกันน่ะ หลวงพ่อวัดปากน้ำจึงกล่าวว่าธรรมกายคนหนึ่งช่วยคนได้ครึ่งเมือง กระผมได้ยินมาอย่างนี้ครับ คำว่าธรรมกายคนหนึ่งนี่หมายความว่าผู้ที่ถึงธรรมกายนะ ตั้งแต่ ได้โคตรภูญาณขึ้นไป ถึงบรรลุมรรคผลนิพพานแค่ไหนก็แล้วแต่ หมายความว่าละสัญญชน์ได้แล้วเพียงไรก็แล้วแต่ ดำรงอยู่ในเส้นทางของพุทธะเนี่ย ไม่ออกไปนอกเส้นทางต้องกราบเรียนตรงนี้ด้วย จนกว่าจะบรรลุมรรคผลขั้นที่หนึ่งเป็นต้นไปตรงนี้เที่ยงละ เที่ยงต่อความเป็นพระอรหันต์ ก็วางใจได้ แต่ถ้ายังเป็นโคตรภูบุคคลอยู่ หรือได้เพียงโคตรภูญาณอยู่ยังไว้ใจไม่ได้ ท่านเปรียบว่าเท้าข้างหนึ่งอยู่ภพสามเท้าข้างหนึ่งขึ้นไป บนพระนิพพาน อาจจะถอยกลับมาคืนก็ได้ หรือจะก้าวต่อไปก็ได้แล้วแต่ท่าน ตรงนี้เป็นเรื่องต้องประคับประคองกันต่อไป ถ้าใครประคับประคองอยู่อย่างนั้น ด้วยดีและก็เจริญ ฌานสมาบัติก็ดีทำนิโรธดับสมุทัยไปถึงพระนิพพานธาตุของพระพุทธเจ้าก็ดี ทำได้อย่างนั้นเป็นประจำแล้วเนี่ยสวดพระพุทธมนต์นี่แหละครับ พระที่ตั้งอยู่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์ พระที่อยู่ในตัวเราก็ศักดิ์สิทธิ์ ตัวเราก็ผ่องใส และเมื่อผ่องใสแล้วอายุ ทีคังสุขังภเว เห็นไหมฮะ นี่แหละอายุทีคังสุขังภเว เราจะมีอายุยืน และก็มีความสันติสุข ทีนี้เมื่อตัวเรามีผู้ข้างเคียงเรามีมันก็ดีขึ้นมันชำระธาตุธรรม ที่ไม่บริสุทธิ์ ด้วยความปรุงแต่งของกิเลสมาร แล้วก็ด้วย ขันธมารมัจจุมารเทพบุตรมาร ให้หมดไป ให้หมดไปตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ ความร่มเย็นเป็นสุขจะตกแก่ผู้ปฏิบัตินั่นเป็นอันดับหนึ่ง ผู้ใกล้เคียงอันดับสอง ผู้ห่างออกไปประชาชนอันดับสามอันดับสี่ และถ้าเหล่านั้นได้ช่วยกันปฏิบัติทั่วประเทศอะไรจะเกิดขึ้น กระผมกราบเรียนว่า อย่างภาคใต้กระผมเคยคิดเนี่ย ตั้งแต่มา ตั้งแต่ก่อนบวชนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นพายุใหญ่ ที่ท่วมจนแหลมตะลุมพุกมันหายไปในทะเลเนี่ย กระผมได้ข้อมูลอย่างนี้ เมื่อเข้าไปศึกษา ที่วัดปากน้ำใหม่ๆลูกๆครับ เข้าถึงธรรมกาย ลูกสามคนถึงธรรมกายนี่แหละครับเป็นที่มาของกระผม ตัวเองไม่เป็นนะครับ ภาระมันมากเหมือนพระเดชพระคุณแหละ ภาระมากปล่อยวางไม่หมด แล้วเราเกิดมาจนแก่ป่านนี้สะสมกิเลสตัณหาอุปาทาน เป็นอาสวะเป็นอนุสัยไว้ไม่น้อยเลยทั้งๆที่บวชพระนี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ระวังเนื้อระวังตัวเนี่ย กิเลสมันก็ยังคงมีอยู่และสะสมตกตะกอนนอนเนื่องมาก พระเดชพระคุณคงเคยจำได้นะครับทิฏฐิพระมานะกษัตริย์ เพราะฉะนั้นพระจึงมากด้วยทิฏฐิ ใครแตะต้องไม่ค่อยได้ด้วยนะ นี่อย่างน้อยที่สุด ประมาณนั้นแต่ว่าเราปฏิบัติมาอย่างนี้แล้วเราจะรู้โอ้ มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาถึงตรงนี้เนี่ย เราปฏิบัติอย่างนี้เพียงแค่สวดมนต์นี้แหละครับ บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขครับ อาราธนาพระพุทธเจ้าทัพทวีขึ้นมาบนพื้นโลกเนี่ย ให้ศูนย์กลางนิพพานอยู่ตรงกับศูนย์กลางโลกของเรา ให้มันใสได้มากเท่าไหร่ ไอ้คนเลวมันก็หายไปเท่านั้นเพราะว่าจะถูกชำระธาตุธรรมไปด้วยกันแต่ว่า ใครอยู่ในสายธาตุธรรมเดียวกันใกล้ชิดกันมันก็จะถูกชำระได้มากกว่าไอ้อยู่ห่างออกไปมันก็ห่างออกไปไอ้นี้ก็เป็นธรรมชาติแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย มันจะช่วยชำระออกไปออกไป เพราะฉะนั้นอันนี้กระผมขอกล่าวนิดหนึ่ง ทำไมวัดธรรมกายเขาถึง พยายามให้คน เข้าไปปฏิบัติมากๆ อายตนะความบริสุทธิ์มันดึงดูดคนอื่นเข้าไปอีกด้วยกับผมกราบเรียนอย่างนี้ นี่แหละครับ กับผมรู้ครับไม่ใช่ไม่รู้ เขาใช้วิธีแมสให้ปฏิบัติมากๆดึงคนไปปฏิบัติมากๆทีนี้ ของใหญ่มันดึงดูดของเล็กนะครับ ผมรู้ครับไม่ใช่ไม่รู้แต่กับผม ไม่นึกว่าจะใช้วิธีนี้ แต่ว่าเขาใช้ก็ก็ไม่ผิดอะไร ไม่ได้ตำหนินะครับข้อนี้ เป็นนโยบายที่ดีถ้าทำได้ แต่ว่าให้บริสุทธิ์ใจ เท่านี้นะบริสุทธิ์ใจ แล้วดีหมด ปัญหาจะไม่มี เพราะฉะนั้นกระผมจึงกล่าวตรงนี้ ว่านี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุด ถ้าเผื่อท่านนั่งสวดมนต์ไปเนี่ยหลับตาไปเห็นโอ้โห พระนิพพานเนี่ยพระนิพพานทับทวีขึ้นมา นี่เหมือนผู้ที่เขาปฏิบัติได้ถึงธรรมกายสูงๆเขาเจริญ ฌานสมาบัติจนผ่านไปจนเป็นนิโรธดับสมุทัยได้ เขาทับทวีขึ้นมาแม้ไม่กี่องค์นะครับ ก็ยังช่วยได้เยอะ แต่ว่าถ้าช่วยกันมากๆเป็นมากๆจะเป็นอย่างไรพระเดชพระคุณนึกหลับตาวาดภาพเอา เฉพาะตัวเราในสุขภาพก็ดีขึ้นนะครับ อายุยืนขึ้น มันมีอะไรอะไรเนี่ยเรื่องบุญนี่เรื่องสำคัญ บุญก็คือธรรมชาติที่ชำระ จิตใจให้ผ่องใสจิตสันดานของเราให้ผ่องใส ไอ้จิตสันดานของเรานี่มันทำมาตั้งแต่เกิดมากี่ภพกี่ชาติมันนับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นมันสะสมเนี่ย สะสมความปรุงแต่งด้วยอปุญญาภิสังขาร เป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรมนะ เป็นอกุศลจิต แล้วก็ทับทวีเจตสิกธรรมนะนับไม่ถ้วน ที่เราจะต้องนั่งอยู่เดี๋ยวนี้เราต้องชำระของเราเองนะเพื่อดับสมุทัย ประหารอกุศลจิตในของกายในภพสามของเราเองนะครับ ที่มันตกตะกอนนอนเนื่องเป็นอาสวะเป็นอนุสัย มันนำให้เราไปถึงนรกนะ ไปถึงสัตว์โลกต่างๆที่อยู่ในทุกขติภูมิ เราผ่านมาทั้งนั้นน่ะ เราจะกลับไปอีกหรือ <laughs> ตรงนี้คือคำถามที่จะตั้งเอาไว้ ประมาทไม่ได้นะครับ กระผมกราบเรียนยกตัวอย่าง ในคัมภีร์ พระ พี่สาว ทอผ้า อย่างดีเนื้อละเอียดให้ถวายพระน้องชาย เสร็จแล้ว พระน้องชายก็เอาผ้านั้นมา ช่วยกันเย็บกับเพื่อน เย็บเป็นจีวรโอ้โหได้แล้วดีใจ พี่สาวก็เลี้ยงพระและคณะน่ะ อิ่มหนำสำราญ อย่างมากเลย อิ่มมากเพราะว่า คงกินไปเยอะเหมือนกันน่ะ ตั้งใจว่าพรุ่งนี้ก็คงจะครองผ้าให้งามสักหน่อย ใจติดจีวรนิดเดียวครับ นิดเดียว คืนนั้นอาหารเป็นพิษพระน้องชายนั่นมรณภาพ ทีนี้ธรรมดาเนี่ยโดยพระวินัย พระที่ดูแลกันอยู่ ก็มีสิทธิ์ที่จะตกลงกันจะแบ่งกัน รุ่งเช้าก็ ตกลงจะแบ่งกัน จะแบ่งกันเท่านั้นแหละพระพุทธเจ้าประทับอยู่ห่างไกลนะครับ ทรงทราบด้วยพระญาณด้วยทิพจักษุ รีบสั่งพระอานนท์ บอกไปบอกพระรูปทั้งหมดนั่นน่ะอย่าเพิ่งแบ่ง รอเจ็ดวันซะก่อนค่อยแบ่ง พระเหล่านั้นก็เงียบไม่กล้าแบ่ง ครบเจ็ดวันก็แบ่งกัน แบ่งกันเสร็จไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าเพราะเหตุไร พระองค์จึง มีรับสั่ง ให้ งดการแบ่ง เจ็ดวัน แล้วค่อยแบ่ง ก็ตรัสอธิบายตรัสตอบว่า พระภิกษุรูปนั้นน่ะ เพราะอุปทานเป็นปัจจัยเกิดภพชาติ เป็นทุกขติภพเกิดเป็นเลน อยู่ในผ้านั่นแหละ ไปตั้งปฏิสนธิวิญญาณในไข่เลนที่มันกำลังแก่ พอแล้วมันก็เป็นตัวมันก็แตกคืนนั้น มันตายแต่หัวค่ำ แล้วก็เข้าไปตั้งปฏิสนธิวิญญาณทันทีเป็นเลนอยู่ในไข่เลนไข่เลนก็แตกแตกก็เป็นตัวรุ่งเช้ามันก็ยังวิ่งวนอยู่ตรงนั้น มันได้ยินเสียงสัญญาเนี่ยพงจำได้ได้ยินเสียงพระคุยกัน จะแบ่งจีวรกัน แค่นี้ มันก็ร้องเนี่ยพระจะปล้นจีวรกูพระจะปล้นจีวรกูก็ร้องอยู่นั่นแหละ เสียงนั้นดังถึง พระพุทธเจ้าด้วยโสตทิพย์ อันบริสุทธิ์ โอ้ไม่ได้แล้วถ้าขืนแบ่งกันนะไอ้เลนนะมันด่าพระอีกทีหนึ่งถ้าด่าพระเมื่อไหร่ไอ้นี่ไปใหญ่เลยทีนี้ เอาแค่เป็นเลนก็พอแล้ว รีบให้พระอานนท์มาป้องมามายุติการแบ่งอย่าเพิ่งแบ่ง แล้วก็บอกว่าเพราะพระนั่นน่ะมรณภาพไปตายแล้วไปเกิดเป็นเลน ทีนี้เจ็ดวันครบแล้วเลนมันตาย เลนมันตายพระก็เลยถามว่าแล้วตายแล้วเลนนั้นตายแล้วไปอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าตรัสว่าไปเป็นเทพบุตร ในเทวโลกแล้วเพราะอานิสงส์ของการบวชพระ อยู่ในพระธรรมวินัย พอสมควร นะครับ ด้วยอานิสงส์นั้นไปเกิดเป็นเทพบุตร นะครับถ้าพลาดไปแล้วถ้าด่าพระเข้าไปอีกเสร็จเลยไปใหญ่เลยทีนี้ ตรงนี้เป็นอุทาหรณ์ให้ทราบว่าอุปาทานเป็นปัจจัยเกิดภพชาติ ชรามรณะทุกข์ อุปทานเราท่องได้ทั้งนั้นแหละ สังขารเป็นปัจจัยเกิด อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณแม้ท่องได้สวดศพ ได้กินมาหลายรายแล้ว แต่ทราบไหมอุปทานคือแค่นี้ก็เป็นแล้ว หลงรักจีวรนิดเดียว และพระเดชพระคุณน่ะ รวมทั้งผมด้วย บางทีติดในรสในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสทางกายมันจะไปแค่ไหน ก็ผมถึงกราบเรียนพระเดชพระคุณตัวผมเองไม่ได้ไว้ใจตัวเองนะ ว่ามันจะปลอดภัยอ่ะ ก็ผมถึงกล่าวไอ้เรื่องหนักๆไอ้เรื่องที่พูดนั่นน่ะ เรื่องหนีภาษีให้คนเขายอมให้เขามาร่วม ขบวนหนีภาษีด้วย โดยอาศัยเราเป็นเกราะกำบัง เพราะว่าเข้าประเทศนี่เขาไม่เก็บภาษีพระ เพราะเขานึกว่าพระซื้อแต่แค่ของใช้มาเฉยๆเขาก็ให้ไปทางด้านประตูเขียวโน่น นะฮะ ทีนี้ถ้าเอาคนอื่นมันฉลาดมันขอโดยสารไปด้วยว่าของพระอยู่ใน ไอ้รถเข็นเดียวกันน่ะ เขาก็นึกว่าพระไอ้นั่นก็เดินต้อยๆมาที่แท้มันเอาของหนีภาษีติดมาด้วยเสร็จเลย ถ้าเรายอมให้เขาเอามาอย่างนี้โดยรู้อยู่อย่างนี้ ปาราชิกครับบอกไปได้เลย มันหนักยิ่งกว่าไอ้แค่หลงรักจีวรนิดเดียว เพราะฉะนั้น นี่แหละพระเดชพระคุณกระผมที่กราบเรียน กราบเรียนไปถึงหมดเลยนี่พระนิสิตทั้งหลายเนี่ยก็ก็คงได้ยินได้ฟังกระผมอ่ะ กระผมก็กราบเรียนไว้อย่างนี้บอกประมาทไม่ได้นะครับ ในส่วนตัวเองและถ้าเราปฏิบัติได้ดีไปแล้ว ตั้งใจปฏิบัติให้มันได้ แล้วมันจะได้รู้ได้เห็นมันได้รู้ได้เห็นแล้วมันไม่ต้องพูดแล้ว ปฏิบัติดำดิ่งไปอย่างนี้เหมือนน้ำที่ไหลลงจากที่สูงลาดลงลุ่มลงสู่ทะเลด้วยอาการอย่างนี้ นี่แหละครับตั้งแต่โคตรภูยานไปมันจะมีลักษณะอย่างนั้น ครับอันนี้กับผมก็กราบเรียนมาถึงว่าแม้การเจริญพระพุทธมนต์เพียงเท่านี้ โอ้โหแล้วนี่อาราธนา บุญศักดิ์สิทธิ์บารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาดของพระพุทธเจ้า เข้ามาสู่เรา จะดีแค่ไหน ก็เราเองไม่ใช่หรือพากันนั่งปรกพระให้พระศักดิ์สิทธิ์ และถ้าเราได้พบพระพุทธเจ้าเนี่ยทัพทวีขึ้นมาจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน ท่านวาดภาพเอานะ เพราะฉะนั้นนี้นี่แหละกระผมถึงกล่าวว่า ทำเถอะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆมันอยู่ที่จิต จิตที่ผ่องใส มีอำนาจ มีฤทธิ์มีเดชอยู่ที่จิตนั่นแหละ ยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งมีอำนาจมีฤทธิ์มีเดชมีบุญศักดิ์สิทธิ์มีบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาด อยู่ในตัว นั่นแหละอธิษฐานจิตไปที่พระก็ได้เพราะฉะนั้น พระ นี่พูดไปแล้วก็ไม่น่าจะเอามาพูด ในในในขบวนการพระกรรมฐานแต่ ก็ต้องเล่าให้ฟัง ว่าเหมือนพระของขวัญวัดปากน้ำ ท่านทำอย่างนี้เองทัพทวีพุทธเจ้าขึ้นมา แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์น่ะ ทัพทวีขึ้นมาก็ติดอยู่ที่นั่นแหละ นะครับ ทีนี้ด้วยอธิษฐานจิตนั้น ธรรมกายก็อยู่ในองค์พระนั่นเอง แต่ว่าไม่ใช่ของไม่ใช่พระพุทธเจ้าองค์จริงก็แม้ก็จริง แต่ว่าเป็นอธิษฐานจิตที่เราอาราธนาท่านขึ้นมา ด้วยใจบริสุทธิ์ เพื่อให้ช่วยผู้ที่มีอยู่ไว้ในครอบครองให้ได้รับความเจริญสันติสุขพ้นทุกข์และปลอดภัย แต่เอาไปลองยิงดูนะยิงออกทุกราย เพราะไม่ควรทำคุณต้องทำดีแล้วได้ดีเอง นี่คือพระแท้ ครับแล้วเราทำที่นี่อธิษฐานจิตที่นี่ก็เหมือนกัน ดังนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เราเป็นอย่างนี้และที่นี่เวลาทำพระเราจึง ประกอบพิธีพุทธาภิเษกจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่า สวดเอ่อ เพียงแค่ เอ่อ ดูสิหัวมัน ลืม ตั้งยติ ไม่ใช่เพียงเท่านั้น เราทำมากกว่านั้น ดังนี้เป็นต้นครับ แต่ว่า ไม่มีใครเขารู้เพราะวัดเราไม่มีชื่อเสียงโด่งดังในทางความศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นก็แล้วไป แต่ถ้าใครรู้จักเอาไปอธิษฐานจิตใช้ สัมมาระหังให้มันตรงศูนย์ตรงพระพุทธเจ้า ตรงพระนิพพาน ดี กระผมกราบเรียนอย่างนี้ ครับทีนี้พระก็อาจจะนั่งกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกว่าแล้วดีแล้วจะจะแจกไหม มีใครคิดบ้างยกมือดิ เอาไม่คิดไม่ได้เออดีแล้วไม่คิดจะได้ไม่ต้องถวายดิใช่ไหม เออไม่คิดจะได้ไม่ต้องถวายก็เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังอย่างนี้ แต่ไม่ใช่ว่าประเสริฐเลิศเลออะไร เราทำดีพระพุทธเจ้าท่านก็คุ้มครองเราพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเราเรื่องมีแค่นี้ ใช่ไหม แล้วก็เตือนเราด้วย ว่าจงทำดี ไม่อย่างนั้นมันดัง ตอนไปรบอะไรนะเกาหลีใช่ไหม ทหารติดตัวไปอะ ระเบิดลงตูมพอ ระเบิดจะลงบอกให้กระโดดออกจากหลุมนี่ไปโน่น ก็กระโดดตามไอ้นั่นลงตูมตรงนั้นเลยไม่งั้นเสร็จ มันอย่างนี้ นะครับแต่ไม่ใช่ยิงไม่เข้าฟันไม่ออกอะไร <laughs> มันไม่ใช่อะเห็นไหมธัมโมหเวรักติธรรมจาริง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ของเราที่นี่เป็นอย่างนี้นะครับเอาละครับกราบเรียนให้ทราบว่าแม้มนอย่างนี้ ก็ศักดิ์สิทธิ์ นะครับแต่ทีนี้สวดเนี่ยสวดตั้งแต่พระพุทธเจ้าตันหังกรลงมาถึงพุทธสมณโคดมยี่สิบแปดพระองค์เราจะสวดกลับไปก็ได้ เอ่ยชื่อพระพุทธพระสมณโคดม ลึกเข้าไปในอดีตก็ได้แต่นี้ไปตัดตอนเอายี่สิบแปดพระองค์มา เพราะฉะนั้นก็โอเคแล้วครับคือเอาในสมัยพระพุทธสมณโคดม แต่ถ้าจะเอาในสมัยของพระพุทธเจ้า ที่บำเพ็ญบารมี มาสองเท่าของปัญญาธิกะโพธิสัตว์ คือพระสัทธาธิกะ แล้วก็ วิริยาธิกะก็สองเท่าของพระสัทธาธิกะโอ้โหสวดกันยาวเลยครับเป็นเดือนละมั้ง <laughs> นี่เอาแค่นี้ก็พอ ครับแค่นี้ก็ดีแล้วแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานทับทวีขึ้นมานับไม่ถ้วนเอาละทีนี้เขามาเองเป็นอัตโนมัติ เข้าใจนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องเล็กน้อยตรงนี้ก็กราบเรียนให้ทราบว่า ปฏิบัติ อันนี้ดีครับผมกราบเรียนไว้เท่านี้อ้าว